วันนี้พันเอกพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พล รองผอ.กรมน.จังหวัดหนองบัวลำพู บอกว่าเหตุที่ต้องทุบรูปปั้นเทพถวายเศียรที่อดีตพระธรรมกรได้สร้างไว้ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดต่อชาวพุทธและศาสนาพุทธ โดยบอกเหตุผลทั้งสี่ข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เป็นรูปปั้นเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่ถูกต้อง ข้อที่สอง รูปปั้นที่ขัดต่อหลักศาสนา ข้อที่สาม เป็นรูปปั้นที่สร้างความใจผิดให้แก่ชาวพุทธ ข้อที่สี่ ป้องกันการลอกเลียนแบบและความเชื่อที่ผิดๆ เจ้าหน้าที่ได้ทำการทุบรูปปั้นเทพถวายเศียรที่อดีตพระธรรมกรได้สร้างไว้ โดยกำชับให้นำไปทำลายทุบอย่างละเอียดให้เป็นผุยผง ไม่ให้หลงเหลือสภาพเดิม และกำหนดสถานที่ทิ้งให้รัดกุม เพื่อป้องกันไม่ให้ใครนำไปครอบครองได้อีก วันทำพิธีทุบรูปปั้น ได้พราหมณ์เผด็จโยธพล พราหมณ์ดังจากจังหวัดอุดรธานี มาร่วมทำพิธี ตามขั้นตอนและวิธีทางพราหมณ์ เป็นการบอกกล่าวขออนุญาตทำพิธีทุบรูปปั้น ให้เป็นไปด้วยความสำเร็จ ไม่เกิดอาเพศอันตรายใดๆ เพื่อความสบายใจของทุกๆฝ่าย โดยให้ลูกศิษย์ของพราหมณ์เผด็จโยธพล เป็นคนทุบคนแรก ตามด้วยคนของหน่วยงานราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ที่จัดเตรียมไว้สำหรับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำการทุบรูปปั้นเทพถวายเศียร ก็เป็นอันว่าการทำพิธีทุบรูปปั้นเทพถวายเศียรได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงด้วยดี ต่อไปก็จะเหลือแต่เรื่องการสืบหาพยานหลักฐานด้านคดีต่างๆของการเสียชีวิตของอดีตพระธรรมกร ว่ามีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่หรือไม่อย่างไร